การนอนหลับสนิท การนอนให้เป็นเวลา การนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอให้ได้จำนวนชั่วโมงที่เหมาะสม ทำให้ร่างกายของเราได้พักผ่อนค่ะ ช่วยให้ร่างกายของเราแข็งแรง และยังส่งผลดีต่อสุขภาพของหัวใจ การนอนน้อยเกินไปมากเกินไป การนอนกรนหรือการนอนไม่หลับเสี่ยงหัวใจโต และโรคต่างๆเกี่ยวกับหัวใจ ซึ่งอาจเป็นอันตรายถึงชีวิตถ้าไม่รีบแก้ไขพฤติกรรม หลายท่านค่ะอาจจะยังมีปัญหาในการนอนอยู่นะคะ นอนหลับไม่มีคุณภาพนอนหลับไม่สนิท อย่าปล่อยทิ้งไว้ค่ะ ต้องรีบแก้ไข ในปัจจุบันเรามีเทคโนโลยีค่ะ ที่จะช่วยตรวจสอบคุณภาพของการนอนของคุณได้ เพื่อรับชมข้อมูลในการดูแลหัวใจและสุขภาพก่อนใคร อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งช่องนี้ไว้นะคะ การตรวจเช็คพฤติกรรมการนอนค่ะที่เกี่ยวข้องกับโรคหัวใจ แพทย์จะทำการซักประวัติอย่างละเอียด เช่นเวลาเข้านอน เวลาตื่นนอน กิจกรรมที่ทำก่อนเข้านอน ขณะนอนมีการตื่นกี่ครั้ง มีการนอนกรนไหม เมื่อตื่นนอนแล้วมีอาการอย่างไรบ้างนะคะ เช่นไม่สดชื่นหรือสมองตื้อๆเป็นต้น จากนั้นคุณหมออาจจะส่งเราตรวจคุณภาพการนอนค่ะ หรือที่เราเรียกกันว่า sleep test เพื่อประเมินคุณภาพการนอน แล้วก็คลื่นสมองที่เกิดขึ้นในระหว่างที่เราหลับ รวมถึงปริมาณออกซิเจนในร่างกายและคลื่นไฟฟ้าหัวใจ เพื่อจะนำมาดูภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะในขณะหลับ นอกจากนี้คุณหมออาจจะให้เราตรวจสมรรถภาพของหัวใจนะคะ ก็คือการวิ่งสายพาน การตรวจเอ็กโคหัวใจ และการตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจเพิ่มเติมค่ะ โดยคุณหมอจะทำการรักษาตามอาการเป็นสำคัญ เช่นถ้าเราเป็นคนนอนน้อยเนี่ยก็จะต้องมีการปรับพฤติกรรมการนอนเสียใหม่ หรือถ้าคุณหมอพบปัญหาโรคหัวใจเนี่ยก็จะทำการรักษาโรคหัวใจนั้นต่อไป คลิปนี้นี่มีเทคนิคดีๆมาฝากค่ะ 7 เทคนิคนอนแบบนี้ดีต่อหัวใจ 1. ชั่วโมงการนอนที่ดีที่สุดก็คือประมาณ 7-8 ชั่วโมง 2. สร้างสุขนิสัยการนอนที่ดี 3. กำหนดเวลาเข้านอนเนี่ยให้คงที่ ไม่ว่าจะเป็นวันหยุดหรือวันทำงานนะคะ ให้มีส่วนต่างกันไม่เกิน 1 ชั่วโมง เช่นในวันทำงานเนี่ยอาจจะเข้านอน 4 ทุ่มตื่น 6 โมงเช้า ในวันหยุดพักผ่อนนะคะ ก็อาจจะเข้านอน 5 ทุ่มตื่น 7 โมงแบบนี้ได้ก็คือต่างกันไม่เกิน 1 ชั่วโมง 4. ห้องนอนจะต้องมืดสนิทเงียบ ไม่มีเสียงรบกวนอากาศเย็นสบาย และไม่ควรจะมีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะคะ เช่นมือถือโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์อย่างนี้เป็นต้น เพื่อป้องกันคลื่นรบกวน 5. ต้องออกกำลังกายเป็นประจำค่ะ แต่จะต้องไม่ออกกำลังกายหนักจนเกินไป เพราะอาจกระทบให้เรานอนไม่หลับ รวมถึงไม่ควรออกกำลังกายก่อนนอน 1 ชั่วโมง รวมถึงไม่ควรออกกำลังกาย 1 ชั่วโมงก่อนเข้านอน 6. จัดการความเครียดและความวิตกกังวล เพราะจะทำให้นอนหลับยาก นอนหลับไม่สนิทตื่นกลางดึกหรือตื่นไวเกิน เทคนิคแนะนำนะคะ อาจจะทำสมาธิก่อนนอน 7. หากมีปัญหาการนอนค่ะ เช่น นอนกรน นอนหลับไม่สนิท นอนไม่หลับ รู้สึกว่าตัวเองหยุดหายใจขณะหลับ ควรรีบปรึกษาแพทย์ทันที ถ้าเราให้ความสำคัญกับสุขภาพนะคะ เราจะ ลุกขึ้นมาดูแลสุขภาพของเราทันทีโดยไม่มีข้อแม้ ถ้าท่านไหนที่มีกรรมพันธุ์เสี่ยงเป็นโรคหัวใจ เสี่ยงเป็นโรคไขมัน ความดันเบาหวานเสี่ยงหลอดเลือดหัวใจตีบ แล้วอยากจะดูแลสุขภาพหัวใจของเราเนี่ยให้แข็งแรงดียิ่งขึ้น หรืออยากหาทางออก สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยสอบถามนี้ได้เลยค่ะ
ถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ และอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดรับข้อมูลดีๆในการดูแลหัวใจ หรือถ้าอยากปรึกษาปัญหาสุขภาพ แอดไลน์มาคุยกับนี้ได้เลยค่ะ